โอเคนะครับพี่ เครื่องพี่ก็ ผมรับมาโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องกดปุ่มสีฟ้า อ่า สีส้มนะครับพี่ โทษที ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ผมใส่ launcher ให้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้า launcher เลยนะครับ แนะนำนะครับพี่ปุ่มเนี้ยจะเป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง พี ที ที แล้วก็ตัวนี้ซ้ายขวานะครับอันนี้ซ้ายอันนี้ขวาขึ้นบนลงล่างนะครับ นี่ครับมันจะเข้า launcher แบบนี้นะครับพี่ ถ้าพี่จะใช้ ถ้าพี่จะใช้อ่า Zello นะครับ พี่ก็พี่ก็ลองกดเลื่อนเลื่อนดู ว่าปุ่มมันอยู่แบบไหนอ่าตอนนี้คือปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ในเมนูตรงเนี้ยถ้าเรากดสีเขียวปุ๊บมันจะโชว์หน้าจอของแอปทั้งหมดนะครับ ที่มีในเครื่องนะ โชว์หน้าจอของแอปทั้งหมดนะครับแล้วก็กดปุ่มแดงก็คือ back กลับ ทีนี้มันจะมีหน้าของแอปที่โชว์ที่เราเรียกใช้งานได้นะครับพี่อย่างเช่น อ่ะ ครับแป๊บนึงตอนนี้อยู่ที่แอป ทู เนาะ แอป ทู แล้วก็ มาแอป TeamSpeak นะครับ แอป Splendor นะครับแล้วก็กดลงมาจะเป็นแอป Zello กดเมนูปุ๊บเข้าแอป Zello นะครับ แอป Zello ผมลงช่องไปให้แล้วพี่ไปลงอ่าพี่ผมลง user ไปให้แล้วพี่ไปลงช่องเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ test กดคีย์ให้ดูนะครับ ว่ามันกดคีย์ได้นะ โอเค เดี๋ยวกดเมนูครับ จะเข้าห้อง Echo นะ เรากดคีย์ นะครับ เสียงมันเบาก็เร่ง volume ขึ้นไป ระดับสี่ระดับว่าไป นะครับ ในกดคีย์ของ Zello นะครับผม กดคีย์ของ Zello นะครับผม โอเคอ่ะ Zello ได้นะครับ ทีนี้เราจะไม่ออกจาก Zello นะ เราก็จะไป หน้า launcher นะครับ แล้วก็ไปเข้าแอป TeamSpeak นะครับเนี่ย TeamSpeak ก็ เมื่อกี้ Zello กดคีย์ได้ต่อไป TeamSpeak นะ TeamSpeak ก็ โอเคปึ๊บ
Connected.
นี่ TeamSpeak นะครับ ก็กดคีย์ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยคีย์ได้เหมือนกันนะ มีคนถามว่าดับจอได้ไหม ผมก็ไม่ได้ลองนะว่ามันกดคีย์ได้หรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าเราดับไปปุ๊บเนี่ยสมมติจอมันดับไปปุ๊บเรากดคีย์หนึ่งทีมันจะขึ้นมาหน้า TeamSpeak เลยนะครับ แล้วก็กดคีย์ได้ เห็นไหมครับเนี่ยสมมติหน้าจอมันดับไปปุ๊บเราอยู่หน้าเนี้ยปุ๊บ พอเราต้องการจะคุยเรากดคีย์หนึ่งทีปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้านี้ แล้วเราก็กดคีย์ได้เลยครับ เนี่ยนะครับ โดยที่ไม่ไม่ไปเรียก Zello ขึ้นมานะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ จบครับ